ตอนนี้อยู่ที่หน้า ทางขึ้นวัดพูสีนะครับ ก็ มีคนมาตั้ง อ่า แผงขายของแล้ว เพราะว่าค่ำแล้วนะครับ ประมาณเกือบหกโมงเย็นนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ก็คือตลาดมืดนะครับ ขายของตอนกลางคืนนะครับ นี่ด้านซ้ายนะครับ วัดพูสีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ส่วน ตรงนี้ก็ ราชวังนะครับ ไปครับ นี่เลยครับ ที่เห็นหลังคาสีขาวสีน้ำเงินสีแดงทั้งหมดนี่คือซุ้ม ร้านค้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อ่า เสื้อผ้า สินค้า พวก อ่า กระเป๋าผ้าของที่ระลึกต่างๆนะครับ
เจ้าบอกเมือง
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
นี้มาซื้อเอามาเท่าได้ก็หมดมือนี้เจ็ดแปดโลฝากไปสวรรค์นะเขตเจ้าแจะ
นี่ตรงทางขึ้นนะครับ
ดอกไม้เมื่อบูชาเด็กคนลูกดอกไม้ยี่สิบบาท
อ๋อครับผม มีให้บูชาดอกไม้ด้วยนะครับ ใครสนใจ
เพิ่งแลกคืนได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งแลกอ่าเพิ่งจะไปให้พี่หนึ่งไปจ่ายค่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าเงินเงินกีบถ้าพี่ไม่ได้ใช้ถ้ามันเหลือ
ไปครับ ทางขึ้นก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าใครที่ ไม่ได้ ออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้เตรียมพร้อมร่างกายมาก็ ค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วกันครับ เหนื่อยแล้วครับ อีกนิดเดียว ยังไม่ถึงเลยครับ ถึงจุดพัก ซื้อตั๋วแล้วครับ ซื้อตั๋วนะครับ สองหมื่น สองหมื่นกีบนะครับผม ปิดกี่โมงครับผมนี่ ปิดให้ขึ้นกี่โมงครับ
เจ็ดโมง
เลยเวลาแล้วก็ขึ้นได้ใช่ไหม เจ็ดโมงก็คือห้าโมงเย็นนะครับ นะ หาเงินก่อน อันนี้คือ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นอันนี้คือสองหมื่น
ตัวนี้สองหมื่น
โอเค
เอาให้
ขอบคุณ เข้าใจ กัปปี้นะครับ โอเค แล้วลงมาได้ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ไม่ ไม่มีประตูปิดใช่ไหมครับ
บ่ปิด
ขอบคุณครับ ฮะ เดี๋ยว พักเหนื่อยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวข้างล่างก่อน เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนนะครับ โอ้ อีกหลายขั้นเลยครับ สำหรับตรงที่ขายตั๋วนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งพักด้วย แล้วก็มีจุดชมวิวเล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมาชมวิวได้ โอ้โห สวยไม่ใช่เล่นเลยนะครับ นี่แหละครับ วิวของเมืองหลวงพระบาง และก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเราก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองครับ ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตก ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่หลวงพระบางนะครับ ที่ทุกคนต้องขึ้นมานะครับ เก็บเงินใส่กระเป๋าแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับ นี่ก็คือจุดชมวิวที่อยู่ด้านล่าง คิดว่าข้างบนสวยกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ วิวข้างบน อ่ะมีน้องๆ ตัวเล็กก็กำลังขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยว อย่าให้อายน้องๆนะครับ <laughs> เริ่มมีคนทยอยลงมาแล้วครับ แต่เรากำลังขึ้นไป
เด็กน้อยเก็บฟ้านะ
ไปกันครับ ทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ เดินได้ง่ายๆ สบายๆ
เจ๊เจ๊เจ๊เอาเจ๊ เจ๊
ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง โอ้
เจ๊
แม่มาซาที่ซาบะ โอ้
เจ๊เจ๊ พี่ตั้ง
ไปครับไปครับ โอ้น้องเก่งมากเลย ตัวเล็กนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียวครับอีกนิดเดียว ทางก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ชัน คือทางเนี่ยไม่ค่อยชันเท่าไหร่ นะถ้าเทียบกับตรง ทางขึ้นเนี่ยทางขึ้นชันกว่า แต่ด้วยระดับความสูงที่สูงขึ้น เหนื่อยแล้วครับ หอบเลยทีเดียว ไปต่อครับไปต่อ ตรงนี้มีการทาสี บริเวณก้อนหินน่าจะประมาณว่า ให้ระวังนะ เพราะว่าเห็นไหมมัน กินพื้นที่เข้ามาตรงทางเดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลามืดๆเนี่ย สีตรงนี้ก็จะช่วย สะท้อนแสงให้เห็นว่าเออตรงนี้มีหินนะ อ่า มีการทาสี ช่วย เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เพราะว่าตอนลงเขาเนี่ยน่าจะมืดแน่นอนครับ เฮ้ย ยังไม่ถึงอีก ไม่ได้นับนะครับว่ากี่ขั้นบันได ลองไปดูใน Google ใน Wikipedia หรือว่า YouTube อื่นๆดูนะครับ แต่รู้สึกว่าเหนื่อยมาก ผลของการไม่ยอมออกกำลังกายเป็นแบบนี้แหละครับ โอเค ยังไหวครับ ยังไหว ไปได้อีก วันนี้ค่อนข้างชันนะครับ ด้านข้างนี้ก็คือเป็น หน้าผาสูงชันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ระมัดระวังนะครับ เดินตามทางที่ ที่ให้เท่านั้นนะครับ ห้ามหยอกล้อกันด้วยเวลาเดินนะครับ โอ้ อีกไกลไหมครับ ถึงแล้ว โอ้ เห็นแล้ว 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 โอเค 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 เห็นแล้วครับ อยู่ข้างบนขอบคุณมากครับ
บุญมาหอดบ่ถึงนะ
โอ้ เหนื่อยเลย ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ อยู่ด้านบนนี่เอง แต่ว่า เดี๋ยวเราพักเหนื่อยกันแป๊บนึง พักเหนื่อยกันแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เห็นละ อยู่ด้านบนนี่เองนะครับ โอเค เนี่ยครับ ทางที่ขึ้นมา ไปต่อครับ อีกประมาณ สิบกว่าขั้นบันไดแค่นั้นเองก็ถึงแล้วนะครับ ก็นี่คือยอด วัดพูสี นะครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกของเมืองหลวงพระบางนะครับ ที่ทุกคนต้องมานะครับ
อันนั้นสี่ร้อยสามอันนั้นสี่สองศูนย์ขี่เคฟเด้อ
ก้อนละพันหนึ่งข่อยขอถึกสี่ร้อยล้าน
ถึงแล้วครับ
นมลูกอยู่รถเยอะอยู่ตาอยู่
พอแล้วลูกไม่ ตั้งใจย่าง
สวัสดี ว้าว ขึ้นมาถึงจนได้ เหนื่อยแล้ว พักก่อนพักก่อน โอ้โห นี่ครับที่ขึ้นมาทั้งหมดเลย สูงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นยอดของวัดพูสีนะครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตก โอ้โห สวยมาก ว้าว
นี่ยังเป็นหลวงพระบางคือเก่า
อันนี้ยอดพระธาตุนะครับ ด้านบนครับผม
ถ้าจะมาเลยบ่ถ้าไปหันเป็นมาขามบักกันอีกวันนึง
เดี๋ยวคือเอาความเสียน้ำเกลือ
กดไลค์คุยใน TikTok บ่เห็นมึงเลย เห็นบ่
จุดถ่ายรูปนะครับ
แล้วก็ไปติดตามกดไลค์ กดติดตามกดติดตามกับ
มันไม่ซ้ำ มันจำหน้าจำตา
อ่ะ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่คือแม่น้ำคานนะครับ ฝั่งแม่น้ำคานก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับแม่น้ำโขงนะครับ นี่คือวิวของเมืองหลวงพระบางนะครับ จากยอดพระธาตุ พูสีนะครับ มองเห็นวิวข้างล่างสวยเลย
ไอเอเชียจะเริ่มกลับมาบินที่สิบเจ็ด อะไรนะครับ กลับรถกลับรถไฟเหมือนเดิม มันดีมาก
โอเค เดินวนชมวิวรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่จุด ถ่ายรูป <sighs> สวยมากๆครับ มีป้ายห้ามขึ้นนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้นะครับผม